ขณะนี้นะครับ เวลายามเย็นนะครับ เกือบจะ สิบแปดนาฬิกาแล้วนะครับ ตอนนี้ขบวนสินค้านะครับที่ เจ็ดสองหก นะครับ ขบวนสินค้าที่ เจ็ดสองหก นะครับกำลังจะ ผ่าน ชุมชนบ้านเม็งนะครับ สำหรับขบวนสินค้าที่ เจ็ดสองหก นะครับ กาญจนบุรีหัวตะเข้ท่าม่วงนะครับ เดี๋ยวขบวนสินค้าที่ เจ็ดสองหก นะครับ จะมาจอดบริเวณนี้นะครับ จะมาจอดบริเวณนี้นะครับ เพื่อรอให้ขบวน ธรรมดาที่ สองหกสอง ผ่านไปก่อนนะครับ นี่ครับมาแล้วนะครับ ตู้สินค้า ขบวนสินค้าที่ เจ็ดสองหก บรรทุกตู้คอนเทนเนอร์มานะครับ เยอะมากๆ เดี๋ยวขบวนนี้นะครับ จะต้องมาจอดรอนะครับ เพื่อให้ขบวนธรรมดาที่ สองหกสอง ไปก่อนนะครับ เพราะว่า ถ้าให้ขบวนที่ เจ็ดสองหก ไปก่อนเนี่ยจะต้องสับ สับประแจไปมาไปมานะครับสำหรับสับรางนะครับ วันนี้ เจ็ดสองหก ทำขบวนโดย Alsthom นะครับ สี่หนึ่งสองห้า นะครับ เดี๋ยวขบวนที่ เจ็ดสองหก นะครับ จะจอดบริเวณนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ เพื่อให้ ขบวน สองหกสอง นะครับ ผ่านไปก่อน นี่นะครับ เจ็ดสองหก เดี๋ยวขบวนที่เจ็ดสองหกนะครับ จะจอดอยู่ เพื่อรอขบวนธรรมดาที่สองหกสองนะครับ หัวหินกรุงเทพนะครับ ผ่านเข้าไปจอดที่ชุมทางหนองปลาดุกก่อนนะครับ